I bring the pain like.
ไข่สดจากฟาร์มเลยจ้า นี่สดใหม่เลยนะจ้านี่เพิ่งเอามาเลยนะ เอ้าลูกสาวลูกบ่าวเอาไหมจ้า10 ลูก25 บาทเองนะ ถูกๆเลย มาเร็วมาเร็วนี่สดๆเลยนะจ้าพี่เพิ่งเอามาเอง อันนี้ก็มีมาม่าด้วยมีนมด้วยปลากระป๋องนะ มาเร็วมาเร็ว
งั้นผมเอาไข่10 ลูกครับ
ได้เลยจ้าลูกบ่าว25 บาทนะ ขอบคุณนะคะ
แม่คะมาม่าห่อละกี่บาทคะ
ห่อละ4 บาทจ้า ลูกสาวเอากี่ห่อดีจ้า
เอาห้าห่อค่ะ
อ๋อ สี่ ห้า อันนี้จ้าห้าเอาเดี๋ยวแม่ค้าวันนี้แม่ค้าใจดีนะเดี๋ยวแม่ค้าแถม ไปให้นิดนึงหนูจะได้ตัวๆนะลูกอ่ะ20 บาทนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาซื้อของพี่ใหม่นะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ดูเขาไหม
นี่ทำไมไข่ราคาแพงขึ้นอ่ะ
มาม่าก็แพงขึ้นเหมือนกัน
ก็ตอนนี้กำลังเกิดสภาวะเงินเฟ้อยังไงล่ะ
แล้วเงินเฟ้อคืออะไรอ่ะ
เงินเฟ้อก็คือการที่ราคาสินค้าและบริการโดยเฉลี่ยปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นยังไงล่ะ
แล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ
ก็คือปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยมี2ปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการสินค้าและบริการนั้นๆ เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ผู้ขายเนี่ย สามารถปรับราคาสูงขึ้นได้ใช่ไหมแล้วก็ข้อ2เนี่ยก็คือว่ามีต้นทุนการผลิตที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ผู้ขายเนี่ยไม่สามารถขายในราคาเดิมได้ แล้วก็เขาเนี่ยจึงได้มีการปรับราคาเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
เราก็เลยจะรู้สึกว่าการที่จำนวนเงินเราเท่าเดิม แต่เราสามารถซื้อสินค้าและบริการนั้นๆ ได้จำนวนน้อยลง ก็คือการที่ค่าเงินที่แท้จริงลดลงยังไงล่ะ
แหมถ้าเก่งขนาดนี้ก็คือต้องได้ A แล้วไหมล่ะแก
ไหนใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม